DENGO D ยี่สิบห้า มือถือดีไซน์ใหม่ หน้าจอใหญ่ฝาหลังสวย สเปคโคตรแน่น ในราคาเกินคุ้ม เปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ล่าสุด DENGO D ยี่สิบห้า สมาร์ทโฟนสเปคแรงสะใจด้วย ซี พี ยู Octa Core แรม แปด กิกะไบต์ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ ให้คุณได้เล่นเกมมันๆ ได้ทุกที่ทุกเวลาจะ อาร์ โอ วี Free Fire จะเกมไหนก็เอาอยู่ มาพร้อมดีไซน์ สอง กล้องสุดพรีเมียม แถมมีให้เลือกถึง สอง สี สีฟ้า Sky Blue และสีเขียวมัทฉะเลือกสีที่ใช่ในแบบของคุณ รุ่นนี้ให้หน้าจอใหญ่มาถึง หกจุดห้า นิ้ว กับดีไซน์กล้องหน้าแบบหยดน้ำ ที่จะทำให้คุณดูคอนเทนต์ต่างๆ ได้อย่างจุใจ และยังล้ำไปอีกขั้นด้วยเทคโนโลยี เอช ดี ไอ พี เอส ที่จะทำให้สีสันเนี่ยสมจริงทุกเฉด จะดูหนังหรือเล่นโซเชียลก็เต็มอิ่มทุกความบันเทิง รองรับทุกแอปที่จำเป็นสำหรับคุณด้วย Android สิบสี่ ที่สุดของระบบปฏิบัติการ ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ จะเล่นโซเชียล เล่นเกมหรือแอปธนาคารก็ใช้งานง่าย ปลอดภัย ไร้กังวล ในส่วนของกล้องหลังรุ่นนี้ให้ความละเอียดมาถึง แปด ล้านพิกเซล คมชัดทุกช็อตเก็บครบทุกโมเมนต์ ไม่พลาดทุกรายละเอียด สามารถใส่ Memory Card เพิ่มได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ หรือเลือกใส่ สอง ซิม ใส่ได้ทุกเครือข่าย และให้แบตเตอรี่มาถึง สี่พัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนานจุใจ รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็ม ที่สำคัญส่งฟรีทุกออเดอร์ สามารถแกะเช็คของก่อนจ่ายได้ มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่พอใจสินค้ายินดีคืนเงินภายใน เจ็ด วัน และที่สำคัญมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย หากสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ